สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมบ่าวนิกศิรภพสมผลกับรายการโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครนะครับ อี พี นี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมมาร้านลูกชิ้นน้องนิด ร้านขายลูกชิ้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดของจังหวัดสกลนครและเป็นอุตสาหกรรมผลิตลูกชิ้นนะครับรายใหญ่ที่สุดของบ้านเรา จะเป็นยังไงนะครับใครเป็นเจ้าของขายมานานหรือยังเราจะไปทำความรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในอาณาจักรนะครับน้องนิดลูกชิ้นของสกลนครของเราซึ่งอยู่กับผู้บุกเบิกผู้ก่อตั้งและก็เจ้าของกิจการอย่างเป็นทางการนั่นก็คือคุณหน่วยผามถินะครับสวัสดีครับ
ยายยายหน่วย
คุณยายหน่วยเออเรียกยายหน่วยก็ได้คุณยายครับไม่รอเลยฮะอยากรู้เลยว่ากว่าจะมาเป็นร้านลูกชิ้นน้องนิดในวันนี้เนี่ยคุณยายผ่านอะไรมาบ้างครับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณยาย
โอ้ยายก็ ไม่คิดว่าจะทำลูกชิ้นเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าตลาด เทศบาลนะยายกำลังขายกับข้าวดีๆอยู่
อืม
พอดีตลาดรื้อตลาดเขารื้อทำบันไดเลื่อนอะไรนะแล้วยายก็ขายไม่ได้กับข้าวนะ
ครับ อ๋อ ตลาดสดเทศบาลตั้งแต่สมัยนู้น
ใช่
นี่กี่ปีมาแล้วครับคุณยายเนี่ย
สี่สิบแล้วค่ะ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะจ้ะ
ครับ
ยายก็ขายไม่ได้เนาะกับข้าวนะ ยายก็เลยโอ้ยเป็นหนี้เป็นสิน ยายก็ขายวันหนึ่งลงทุนพันหนึ่งก็ขายได้เจ็ดร้อยแปดร้อยบาท
อืม
อยู่ดีๆยายก็นึกว่าโอ้เห็นเขาขายลูกชิ้นปิ้งดีเนาะ
อืม
แต่สมัยก่อนมันไม้ละบาทเนาะ
ครับ
ยายก็คิดว่ามีญาติอยู่อุดร
ครับ
ยายก็เลยไปไปอุดรไม่เคยเจอเขาเลยแต่ยายยายก็ไม่มีทางเลือกเนาะยายก็ต้องไปญาติของแฟนยายนี่แหละยายก็เรียนได้สองชั่วโมงมายายทำก็ผิดเสียบ้างได้บ้าง แต่ได้นะทำได้นะมันขายไม่ได้
อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วยายก็เอาไปแจกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรก็ขายไม่ได้
ครับ
ยายก็เลยเอามาปิ้งขายไม้ละบาทหกไม้ห้าบาท
อืม
มันก็ขายไม่ได้ยายก็ท้อแท้ได้ ยายไปยืมเงินมาห้าหมื่นบาทคนจีนน่ะอยู่กรุงเทพน่ะเขาใจดีนะยายซื้อเครื่องตีอันเครื่องเม็ดอันหนึ่ง
อืม
แกเอาเครื่องตีมาให้ยายอันหนึ่ง
อืม
เขาให้ยายผ่อนแต่หกเดือนแล้วยายไม่ผ่อนเลยสักบาทเลยเอามาเขาจะเอาเครื่องคืน
อืม ครับ
เขาก็เห็นสภาพยายร้องไห้แล้วก็ถ้าขายไม่ได้ไงเขาก็สงสารเขาก็เลยไม่เอากลับเขาบอกว่าเอาขายไปก่อนทีนี้มีวันหนึ่งมันลอยกระทงของคนอื่นเขาขายกันหมดแล้วทีนี้เลยมีแต่ของยายเขาก็เลยทั้งที่ขายไม่ได้นั่นแหละเขาก็เลยมาซื้อกับยาย
อืม ที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ? อ๋อ ครับ
ตั้งแต่นั้นมายายก็เลยเริ่มขายได้เริ่มขายได้
อ๋อ แสดงว่าตั้งแต่เริ่มมีคนมาซื้อกับคุณยายตั้งแต่งานลอยกระทงปีนั้นแหละ
ใช่
คนก็เลยรู้ เฮ้ย ก็อร่อยเหมือนกันนี่ ก็เลยมาซื้อกับคุณยายต่อก็เลย
อืม ก็ก็ อืม
เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมา
เริ่มตั้งแต่นั้นมาก็อีกหลายปียายถึงได้
ลืมตาอ้าปากเนาะ
ไซนี่อ่าใช่เป็นสามสี่ปียายถึงเออก็ยังชั่วหน่อยปิ้งขายหมูยอในสกลนี่ไม่มีใครทำหมูยอแผ่นหมด
อืม ครับ ครับ
มีแต่ยายคนเดียว
ครับ
ยายก็คิดเองแต่ก่อนยายตีตีหมูยอออกมาแล้วยายปั้นปั้นเป็นปั้นแล้วยายก็มาปิ้งขาย
ครับ
ขายไม้ละสองบาทลูกชิ้นยายก็ขายไม้ละบาทอืมปั้นปั้นแล้วก็ปิ้งนะไม่ได้ใช่นั้นแล้วยายมาคิดโอ้ยปั้นปั้นเมื่อไหร่มันช้ามันทำยังไงเนาะแล้วยายก็เอาไปลวกก่อนลวกก่อนแล้วค่อยเอามาปิ้งปิ้งทีนี้เออยายเลยบอกโอ้ยทำยังไงเนาะยายก็เลยเอาไปใส่ใบตองแปะแปะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่สวย
ครับ
ทีนี้ยายเลยมาเอาพิมพ์นะเอาถุงเอาพิมพ์ทำมันก็เลยได้มาเป็นหมูยอแผ่นทุกวันนี้แหละ
อื
อืมแล้วคนก็ขายยายก็ขายยายขายดีแล้วคนก็อยากทำทำไปเรื่อยๆเลยเต็มเลยหมูยอแผ่นเดี๋ยวนี้
มนี่คือเป็นจุดเริ่มต้น อืม ครับ อืม แล้วก็คือกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหมูยอแผ่นอันเลื่องชื่อของโทก
ใช่
สกลนครของเรานะครับ
ใช่
กลายเป็นว่าร้านน้องนิดคือ หนึ่ง ในร้านที่เวลามีคนต่างจังหวัดมาเที่ยวเนาะ
ใช่
ต้อง ก่อนกลับเนี่ยต้องมาแวะร้านน้องนิดสักสาขาหนึ่ง แล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปทำอาหารที่บ้าน หรือว่าเอาไปฝากญาติ ๆ นะครับ จนทุกวันนี้คุณยาย จากจุดเริ่มต้นที่เป็นหนี้เป็นสิน เอ่อ กู้ยืม ห้าหมื่น ใช่ไหม กว่าจะมาลงทุงลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ยืมห้าหมื่นก็ไม่มีปัญญาให้
อืม เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่า ได้ว่าเราก็เห็นถึงความพยายามของคุณยายเนาะความอดทนของคุณยายกว่าที่จะผ่านมาเป็นธุรกิจอย่างทุก
ใช่ โอ้ยายอดทนยายมาสกลยายไม่มีญาติสักคนเลยลูกยายมาอยู่สกลนี่ตัวคนเดียว
ๆวันนี้ อืม
กว่ายาย
พี่น้องก็บ่มี ก็อยู่ผู้เดียวเรานี่
ความเออความอดทนยายมาคลอดลูกอยู่นี่ห้าคนได้ค่ะ
ครับ
เมืองสกลนี่
ครับ
แต่เหลือแค่สามคนแค่นั้นอืม
อืม แล้วก็หลาน ๆ อีกเนาะ ตอนนี้ก็มีช่วยกันดูแลธุรกิจ
จ้าเดี๋ยวนี้มีแล้ว ใช่ใช่
สี่สาขาแม่นบ่ครับ?
ยายก็ลูกก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะก็ต้องแบ่งมาขายลูกชิ้นคนนั้นก็ขายคนนี้ก็ขายลูกค้าก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่แบ่งปันกันไป
ครับ อืม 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 ครับ
โอ้ยยายกว่ายายสิ่งใดมาอยู่เป็นล้านได้มันน นมากลูกเอ้ย
ครับ
เพราะว่าขายในตลาดแล้วก็เขาก็เอาไปทอดขายตามวัดตามอะไรนะ
ครับ ครับ
มีหมดกว่าจะได้ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็สิเป็นการใช้เครื่องจักรแม่นบ่ครับที่เขามาเฮ็ด
อืม จะใช้เครื่องจักรเดี๋ยวนี้นะมันมีเครื่องจักรบอกคือแต่ใหม่สก่อนยายตีลูกชิ้นตีหมูยอออกมาปั้นเป็นหน่วยได้
ครับ
ทีแรกนะปั้นมือนะคะปั้นเป็นหน่วยเป็นหน่วยไปนะ
อืม นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องจวดบาทเดียวเลยเนาะกับมีเครื่องปรุงหยังกระสูตรห้าก็ใส่ลงไปบัดนี้
เดี๋ยวนี้ใช้เครื่องจะใช้เครื่อง จ้าจ้า
พูดถึงร้านน้องนิดตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หรือว่าขายหยังเนี่ยนอกจากลูกชิ้นเนี่ยมีลูกชิ้นประเภทอะไรบ้าง หรืออะไรขายบ้างครับคุณยาย
มันก็มีลูกชิ้นอันหมูลูกชิ้นเนื้อ
อืม
ลูกชิ้นไก่ก็มีเอ่อหมูยอ
อืม ครับ หมูยอ หมูยอแผ่นเนี่ยเนาะ
จ้ะหมูยอแผ่นหมูยอสด
ครับผม
อ่าแล้วลูกเพิ่นก็เห็ดกุ้งเสียงใส่กรอกอย่างไปมันมี
อืม กุนเชียงไส้กรอก มีส่งขายต่างจังหวัดไหมฮะ
ลูก มันก็บ่มีได้ค่ะมีแต่เขามาซื้อไปขายในไลน์ในอย่างก็มีอยู่ค่ะขายในไลน์ในอย่างเขาก็มาโทร
อ๋อ มีแต่เขามาซื้อมารับ อ๋อ ครับ ก็แสดงว่าอ่ะเราก็ทำธุรกิจในครอบครัวของเรานี่แหละแต่ว่าใคร่ที่จะมาซื้อไปขายต่อ
ใช
หรือว่าไปทำธุรกิจต่อยอดไปก็อ่ะมารับไปซื้อไปขายกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ได้อยู่จ้าจ้าได้ค่ะ
อ๋อ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ความอดทน ความพยายามทำให้จากแบบไม่มีอะไรเลย จนกลายมาเป็นอาณาจักรร้านน้องนิดจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณยายนวยผามทีมากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับได้มาถ่ายทำรายการของเรานะครับ แล้วก็ต้องคงจะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนและนี่ก็เป็นทั้งเบิร์ดนะครับของรายการของเราในมื้อนี้ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับบ่าวนิกศิรภพสมผลจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจอะไร หรือกิจการอะไรที่น่าสนใจ พบกันในโครงการมหกรรมวันสร้างอาชีพออนไลน์ของจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมและคุณยายนวยขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
คุณยายขอบคุณมากๆเลยครับคุณยายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ